เอาละครับทุกคนได้เวลาซีรีส์ที่ห่างหายไปนานได้เมื่อไหร่ showcase เมื่อนั้นครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่านี่ก็คือตัวละครใหม่มากๆที่ผมเกลือมายับยับนะครับถามว่าเสียเพชรไปเท่าไหร่ก็เหยียบ ห้าหมื่น นะครับทุกคนกว่าจะได้มานะครับสำหรับ Ultra Super Saiyan Goku นะครับหนึ่งในตัวละคร Ultra ล่าสุดนะครับของ part สามนี่เองฮะก็จะเห็น stat เนี่ยที่ห้าดาวเนี่ยคือ strike เด่นชัดๆเลยนะครับตัวละครเนี้ยข้อเด่นข้อดังของเราเรารู้กันดีอยู่แล้วทุกคนเนี่ยนอกจาก stat ที่เวอร์วังอลังการเนี่ยนะครับทุกคนก็จะเป็นเรื่องของเคียวกาดแน่นอนนะครับก็ตัวเนี้ย main เนี่ยดีมากๆนะทุกคนนะจริงๆอ่ะใช้ทำลายการ์ดหักคีศัตรูเนี่ยเอาไว้ใช้เล่นไม่ให้ศัตรูมีการ์ดเนี่ยเรา tackle แท็กอะไรได้นะทุกคนเพื่อเริ่ม combo รวมถึงจุดที่แข็งแกร่งมากๆก็คือเรื่องของเกจเขาเนี่ยแหละนะครับที่พอถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยทุกคนและเราใช้การ์ดแดงหรือการ์ดเหลืองอะไรก็ตามเนี่ยมันจะล็อกศัตรูไว้สามวิจุดนี้คือความสามารถเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะทุกคนนะที่จะต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่ามันจะเอามาจัดการศัตรูได้เลยอย่างน้อยถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบโอ้โห damage ถึงนะแต่ต้องพูดเลยว่าตัวละครประเภทนี้ทุกคนไอ้ที่มันมีล็อกศัตรูให้อยู่ในสนามทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันจะต้องพึ่งดาวสูงทุกคนให้นึกถึงอารมณ์เหมือนมาจินเบจิต้าอะไรเนาะที่แบบเออถ้ามันจะใช้ ulti ล็อกก็คือแบบเออมันดาวสูงหน่อยมันก็จะถึงตายเลยชัวร์ๆอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็กรณีคล้ายๆกันเนาะก็จะเป็นตัวที่พึ่งดาวมากๆแล้วก็เรื่องทั้ง damage ทั้งความเปราะเนี่ยนั่นแหละมันขึ้นอยู่กับดาวนะครับทุกคนก็ถ้ามีดาวสูงก็ไปได้ไกลขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูทีมที่ผมจะใช้กันเลยแน่นอนนะครับสำหรับโกคูเนี่ยคือมันมีตัวเลือกทีมเยอะแยะไปหมดนะครับแต่วันนี้ก็ไหนๆเราก็เป็น Anniversary ก็เอาแบบ Anniversary สมบูรณ์เป็นธีมไปเลยนะครับก็คือโกคูสาม part เลยนะครับจะเป็น เอ็ม ยู ไอ ไคโอเคนโกคูก็ตอนนี้ผมได้คาคารอสโกคูมาแล้วนะทุกคนมันวนมาจนได้ในที่สุดเนาะก็จะเห็นว่าอ่าตัวนี้คือดีมากๆนะเรื่องเซนไคถึงจะครึ่งเดียวก็ตามนะทุกคนนะแต่ก็ได้ buff ที่เป็นเลือดแล้วก็ buff ให้ตรงไซย่าแดงเนี่ยหายากมากๆนะครับแล้วก็มีนาเมโกคูที่จะ buff เซนไคให้กับ เอ็ม ยู ไอ แล้วก็ปิดท้ายด้วยซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูนะครับ จี ที ที่ buff เซนไคให้กับอ่าซูเปอร์ไซย่าโกคูเราเนี่ยแหละนะครับส่วนเรื่อง Equipment เนี่ยแน่นอนผมจะเน้นไปทางถึกที่สุดนะครับแต่ก็ใส่อันนี้นิดนึงเพื่อเพิ่มความ damage ให้มันสูงที่สุดนะครับของบิสโกฮังนั่นเองนะครับไซส์เพิ่ม damage การ์ดฟ้า ulti ทั้งหมดนะครับแล้วก็อันของ พี วี พี Season ก่อนอ่ะใช่ตรงนี้ก็เพิ่ม Defense ต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับก็สำคัญมากๆนะที่โกคูตัวนี้จะยัด Defense ให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าตัวละครค่อนข้างเปราะนะทุกคนนะแล้วปิดท้ายด้วยเรื่อง Defense อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีเรื่องของ Blast Defense ที่สุดท้ายเป็น pure เนี่ยขึ้นอยู่กับไซย่าในทีมด้วยก็มีสามตัวก็ไปเลย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆเนาะก็จุดนี้คือเอาให้ถึกที่สุดและทำหน้าที่รับ damage ส่วนเรื่องการทำ damage แน่นอนทำได้อยู่แล้วทุกคนเพราะมันแรงอยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวไปดูความสามารถของทีมโกคูสามตัวกันเลยครับผมไป โอเคเริ่มมาก็เจอโกคูสามตัวในอีกรูปแบบหนึ่งนะอ่ะได้ก่อนเลยเว้ย โอเคตรงนี้ คือเราจั่วการ์ดตอนเข้าสนามโอเคเหรอ สวยมากเราไปต่อเลยครับโอ้โห <laughs> damage โอ้ my god นั่นการ์ดเหลืองเองนะทุกคน จัดไป อ่าใช้เหลืองไปเลยกัน เยี่ยมครับจับได้ต่อเลย แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เอา เอ็ม ยู ไอ มาการ์ดฟ้าเลยครับ เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนทันเหรอ โอเคน่าสนใจนึกว่าเปลี่ยนไม่ทันนั่นคือเมื่อกี้ตายแน่นอนนะใครโอเค แน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุด โอเคยิงเหลืองทันทีเลยเนาะ ผมก็ชาร์จนานไปหน่อยจริงๆจะ overcharge ไงนะครับทุกคน เอ็ม ยู ไอ เราพอละนะครับรับสักครึ่งหลอดได้อยู่เพราะเรามีเรื่องแปลงร่างฮิวกลับมาด้วยนะครับ อ่ะไคโอเคนโกคูครับ ผัดผัดกันแทงกันไปนะฮะ แล้วก็ตัดการ์ดเข้าไปสองใบหมดยัง กดเบนเนี่ยมันไม่จั่วการ์ดนะครับสำหรับไคโอเคนเนาะแต่ถ้าเขามีอยู่ก็ combo ต่อได้นะ อ่ะไม่มีละนะครับ กด main เลยอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคถอยดีกว่า <laughs> การ์ดเขียวอีกสิโอเค <laughs> ไม่เนียนเลยโอเคจัดไปครับ แปลงไปเลยแล้วกันเขาพุ่งมาเต็มๆเลยครับทุกคนเราก็เอาการ์ดเขียวให้เขา จัดไป เยี่ยมมาก ตรงนี้การ์ดฟ้าคงไม่แรงมากนะทุกคนนะแต่ก็ใช้ใช้เถอะเนาะ ก็แรงอยู่นะเออแต่เขาเลือดน้อยได้แหละนะครับ อ่ะจำจำไป สวยมาก เอาชีวิตแรกก๊อตโกคูไปแล้วอ่าฮะเรียบร้อยเลยเพราะล็อกตัวนะทุกคนนะจุดที่แข็งแกร่งมากๆนะครับโอ้โหการ์ดแดงไม่ทัน อ่า โอ้โหคือเนี่ยแหละไคโอเคนโกคูนะทุกคนนะอ่ะไม่รับครับแฟต ถ้าโดนแฟตเมื่อกี้คือเคโอกาสแล้วทำงานแน่นอนนะฮะ ลัชเหรออ่ะเอา เอ็ม ยู ไอ ไปครับ เอ็ม ยู ไอ เรายังมี Endurance อยู่ โอเคไม่เป็นไรอ่าเยี่ยมมากนะครับ อ่าไม่อยากกดเมนแต่กดไปละนะกดไปเถอะเพราะว่า <laughs> ไม่มีเลือดนะครับ โอเคกัดอ่าลัชไปเลยแล้วกันอืม เยี่ยมครับ การ์ดฟ้าแหละตรงเนี้ย เอาไคโอเคนไปก่อนก็ได้จะจบแล้วทุกคนนะเพราะตัวเป็นตัวคีย์เลยนะครับ เยี่ยมมาก ก็เป็นทีมที่โอ้โหแข็งแกร่งมากๆนะทุกคนนะโกคูสามตัวเนี่ยก็ โอ้โหลุกลับนี่สุดจริงๆนะ ไหนจะเคโอกาสอีกโอ้ อ่ะ เออ เขาก็ยังใจสู้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราขยับไปใกล้ครับ อ่ะโดดหน่อยไป เยี่ยมครับก็ จี จี ครับ โอเคเป็นทีมอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนนะ โอเคเราปล่อย อ่ะให้เกตกลับมาก่อนนะครับทุกคนเราต้องเก็บเรื่องจำนวนการ์ดด้วยเนาะตัว ยู ไอ Goku เนาะ เต็มจอก็มานะฮะจัดไป ไปซุปเปอร์ไซจาโกคู โอ้โหแล้วดูตัวแดงนะครับทุกคน ตัวแดงก็โดนขนาดนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ทีมเขาประหลาดด้วยแหละนะทุกคนนะเออทีมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จัดไป ตายปะ โอ้ยน่าจะเอาให้ตายเลยนะฮะ อ่ะไม่ต้องระวังการ์ดเขียวละอ่าฮะ ทำไมใช้จังหวะนั้นล่ะ โอเคต้องสลับตัวแล้วครับผิดจังหวะไปแล้ว สวยมาก อ่าจริงๆน่าจะเข้าไปแท็บเนาะทุกคนนึกว่าจะตายตั้งแต่ฮิตแรกเนาะก็เลย ไม่ได้นี่ ขอชาร์จเกตหลบคืนก่อนสวยมาก หลายๆคนอาจจะลืมไปนะทุกคนนะเวลา overcharge เนี่ยมันเติมเกตหลบด้วยนะครับ ใช้ได้อยู่นะ ฮ่าอ่ะต้องเอาโกคูนาเมคูมารับครับ การ์ดฟ้าไปเลย rush ไหมไม่ rush หรอกสวย อ่าฮะไม่ทันทีนะผมก็เดาว่าเขาจะทันทีเลยนะฮะ อ่าตรงนี้แทงได้สบายมากทุกคนเดี๋ยวก็จบ combo แล้วนะฮะ เลยยุค prime มาแล้วนะฮะทุกคน rush เหรอ เอา ยู ไอ ไปรับแล้วกัน คือต่อให้ ยู ไอ จะโดนแรงมากๆเอ้ยแต่ว่าตรงนี้ก็เคโอกาสได้ทำงานเลยเพราะว่า Super Saiyan สามมัน มีทะลุ endurance มาทุกคน ถ้าโดน rush อย่างนี้ก็ เคโอกาสก็จะทำงานเลยนะฮะ เพราะมันทะลุ endurance เรานะ จัดไป ได้เห็นเคโอกาสละ แล้วก็เข้ามาเป็นนาเมคูเลยนะครับ กด main อย่างนั้นเหรอ อืม แปลก โอเค สวยครับจำจำแล้วก็ ตรงนี้ผมว่าไม่น่ารอดเขายังเปลี่ยนตัวไม่ได้แน่นอนนะครับ เรา จัดการ จัดการเลยแหละ นั่นแหละนะฮะทะลุ endurance อยู่แล้วนะครับ คาเมฮาเมฮา ให้มันได้อย่างนี้ อ่า โอเค ยังงกอยู่นะครับทุกคน เอาเราไปโดด <laughs> กะว่ากะจังจังหวะกระโดดแม่นแล้วนะอ่ะ overdrive ไปเลยครับสองล้านห้าถ้าเข้าสามมีสิทธิ์ตายอยู่ ลองดูครับ โอ้โหพลาดไปทีหนึ่งเนาะ ถ้าถ้าไม่พลาดทีสุดท้ายนี่ถึงตายแน่นอนนะ อืม จะลัชก็เสี่ยงไปหน่อยเดี๋ยวเขามีฟ้า รอแดงแล้วกัน สวยครับ เก้าเก้าสี่เยี่ยมมากนะ โอเคก็ จี จี ครับ มาละฟรีเซอร์ได้เห็นซูเปอร์เบโต้ด้วยแต่จะเป็นที่ห้าดาวเนาะทุกคนแต่ก็น่าจะ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ สวยมากเขาจะรอใช้การ์ดแดงสวนนะครับเมื่อกี้ จะใช้การ์ดแดงเคาน์เตอร์เรา อ่า ตรงนี้เราเปลี่ยนตัวไม่ได้สามวิเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดแข็งมากๆของฟรีเซอร์นะครับ การที่โดนตีครั้งแรกแล้วทำให้เราเปลี่ยนตัวไม่ได้ อ่าฮะ mid-range strike อย่างนั้นเหรอเสียดายที่นาเมคูเราไม่ว่างนะ โอเคจำจำไป พอดีเดะมาก หมดพอดีเดะมากโอเคการ์ดฟ้าไปเลยครับ ดู damage อู้ก็ก็แรงนะ โอเคเขาเคาน์เตอร์แล้วโอ้โหแรงอยู่เหมือนกัน damage ไม่ธรรมดาเลยนะทุกคน โอเคยอดเยี่ยมครับ เอาไคโอเคนโกคูมาแทงไป แต่เล่นเหลืองสองใน meta นี้ก็ถ้าเจอไคโอเคนโกคูก็ เหนื่อยอยู่นะทุกคนเนี่ยจะเห็นว่า damage ก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ เผลอๆมันฮิวมากกว่าที่เราตีเขาอีกนะ แต่ตัวนี้แหละเจ้าปัญหาของจริงเดดบีมปะ อีกทีไหม มีเขามีอีกทีนะฮะ ใช้เลยปะใช้เลยและเดดบีมเนี่ยมันไม่ทำให้เกรดไคโอเคนไม่ขึ้นด้วยนะฮะ โคตรจะโกงโอเคจับได้ครับชาร์จเพลินไปหน่อย อ่า ไปเลย การ์ดเต็มมือแบบนี้มันแน่นะครับขึ้นล่างไคโอเคนตรงนี้ อึดอย่างนั้นเหรอ เจอตัวนี้ไปก็เจ็บนะทุกคนนะ โอ้โห ดู <laughs> damage การ์ดแดงโคตรจะเวอร์เลยนะฮะ โอเค ตายป่ะล้านหนึ่งไม่รอดแน่นอนนะครับอ่ะเคโอกาสทำงานปะ ถ้าเคโอกาสทำงานของตัวเองนี่คือเลือดเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้การ์ดเขียวโอเคก็พอจะคิดไว้อยู่แหละนะ อ่า เก็บเต็มไปตัดการ์ดเข้าไปหน่อย ลองกระโดดหน่อยดีกว่าโอเคสวยครับ เกี่ยวโอกาสไปแล้วจุดนี้ก็โอ้โหตะเกียบเราไม่ใกล้เคียงจะเต็มอ๋อไม่เพิ่งเต็มไปนะฮะ คือก็ล็อกไว้แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมากได้นะทุกคนฟรีเซอร์มันก็ถึก อย่างที่บอกไปทุกคนตัวละครพึ่งดาวนะครับเป็นเรื่อง mechanic การล็อกตัวอย่างทั้งหลายอย่างเงี้ยนะ แต่ด้วยความเกลือของผมเนี่ยได้มาตัวเดียวก็บุญมากๆแล้วทุกคนนึกว่าจะไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ โอเคต้องใช้อีกทีครับการ์ดไม่มี โอเคเรียบร้อยไปครับนาเมคู เขาจะรู้ไหมว่าเรามีเกตหลบอีกที โอเคจับได้ครับไม่เป็นไร น่าจะรู้แหละถึงกระโดดต่อเนาะ อ่ะการ์ดฟ้าเปลี่ยนฟรีเซอร์ไหมไม่เปลี่ยนนั้นก็ อ่ามองเท่งไปเลยใช่ไหมกำลังคิดว่าชีวิตแรกยังอยู่เปล่า เดดบีมเนาะเดดบีม มันไม่ควรจะเป็นแอนิเมชันสั้นทุกคนอันนี้จากใจเลยนะ อ่านาเมคูมารับ มันโกงเกินไปที่มันแอนิเมชันสั้นเพราะมัน มันได้เปรียบทุกอย่างเกินไปมันยิงทิ้งยิงขว้างได้นะครับทุกคน เป็นตัวละครที่โอ้โห เขาน่าจะไม่ได้ test มาเนี่ยทุกคนเนี่ยดูดิมันเร็วกว่าทุกอย่างนะครับ อืม เยี่ยมละอ่า เหลือฟรีเซอร์ตัวสุดท้ายก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะทุกคน โอ้โหโดนหนักมาก เอ็ม ยู ไอ เรา โอเคคืนเกตหลบไปก่อนครับ เดี๋ยวถอยก่อน โอเคสวยครับ คือมัน นั่นแหละ เดดบีมันเติมไวด้วยนะทุกคนนะมันมีให้ใช้ได้ตลอดนะครับตรงนี้ผมคิดว่าโกคูน่าจะ combo โอ้ไม่ไม่ถึงจบแน่นอนอ่ะ rush ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ การ์ดฟ้าสองใบในมือนี่คือ เพเล่นได้น้อยมากนะครับ จัดไปเรา ถวาย rush ไปก่อนนะครับเอาชีวิตแรกไปก่อนนะทุกคนนะให้มันง่ายขึ้นสักนิดนึงให้เขาพลาดอีกแค่ทีเดียวพอนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะยังมี rush อยู่ ไม่เป็นไรแต่เรายังสามตัวนะทุกคนนะ แต่ต้องไม่ประมาทเลยจริงๆฟรีเซอร์เนี่ย มันเครื่องมือมันเยอะทุกคน ตอนนี้เขามี Death Beam อีกอะ มันเหมือนมันมีแทบจะตลอดนะทุกคนนะ เนี่ยดูดิคือแบบทั้งที่ผมโดดจะจบแอนิเมชันแล้ว ยังโดดไม่ทันเลยเพราะมันแอนิเมชันเร็วนะทุกคน ต้องให้โกคูรับแล้วนะครับ โอเค เกลกาดไปเลย คือพอถ้าให้ เอ็ม ยู ไอ รับนี่คือเราจะโดน damage หนักเกินไปนะทุกคน สวยมากอ่ะเอา Death Beam เข้าอีกทีหนึ่ง โอ้โหไปกดการ์ดแดงไว้แล้วด้วยเจ๋งละ อืม นั่นไงมาละมาละลัชนะครับไคโอเคนโกคูเสียตอนนี้ไปก็ น่าจะลำบากอยู่นะทุกคนนะแต่ เดี๋ยวผมต้อง aggressive ขึ้นหน่อยละนะครับ ต้องเอาเกตหลบฟรีเซอร์ไปให้ได้ก่อนทุกคน เขามี Death Beam ปะวะแล้วผมจะ tackle ละนะ โอเคสวยครับ อืมเล่นเล่นได้ดีเล่นได้ดีโอเคจับได้แล้วครับก็ โอ้โหฟรีเซอร์ มีใครสงสัยไหมทุกคนว่าทำไมมันถึงเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เนี่ยแหละ ตัวบ้า เอาละ ทีมโกคูกับฟรีเซอร์ มีเลนไซส์เขาให้ จะบอกว่าจนจุดนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจวิธีรับมือกับฟรีเซอร์จริงๆนะทุกคนนะ เพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆนะแล้วรับมือยากมากๆนะครับ สวยพี่ไม่มี Blast Armor นะครับ เยี่ยม กัน cover change เราไปพอดีนะ โอเค <laughs> โอเค เมื่อกี้ที่กดการ์ดเขียวไม่ใช่อะไรทุกคนนึกแบบ แบบเหม่อไปหน่อยนะครับคิดว่าอยู่ล่างสองไง โอเคไม่เป็นไรครับเอาไคโอเคนมาแทงไป เนี่ยเกลียดมากที่เดดวีมัน <laughs> มันไม่เข้าเรื่องของเกตโล่เราอะทุกคนมันไม่นับอะ โอเคไปหักการ์ดเขาทิ้งแต่มี Death Beam อีกนั่นแหละ ดูดิมัน combo ชุดเดียวเราก็จะมองเท่งแล้วทุกคน นี่คือตัวที่อึดอันดับต้นๆของเกมเลยนะไคโอเคนโกคูนะ ไม่ได้แพ้ธาตุด้วยนะ อ่ะไม่เป็นไรให้เคโอกาสทำงานไปเลยแล้วกันผมไม่อยากเปลี่ยนตัวนะทุกคน โอ้โห damage เขาเวอร์มากๆทุกคน สวยครับปะ ฮ่า ไม่มีการ cover change แล้วนะครับแต่เราล็อกตัวเขาไว้ ตายไหม อืม ถ้าเกตเต็มรอบสองอะนะทุกคนมันจะมี endurance แถมด้วยนะครับทะลุ endurance ตอนที่หลังจากเราล็อกตัวเขาอะนะครับ แต่รอบแรกเมื่อกี้ไม่มีแต่ก็ไม่ถึงตายอยู่แล้วนะ โอเค พี วี ไปครับ อ่า เออเขาก็กาดจังหวะกันคือว่าเชงเก่งนะฮะ เนี่ยแล้วก็ Death Beam ทำอะไรไม่ได้ทุกคนตราบใดที่คือเราโดนอย่างนั้นมาเราสลับตัวก็เข้ามาก็โดน Death Beam อยู่ดีทุกคนไม่ทัน หลบไม่ทันแน่นอนนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกอยู่นะนะยังมีอยู่อีกนะนะ ให้ไคโอเคนตายโอ้ไม่ตายด้วยไคโอเคน เฮ้ยโอ้โหแข็งใจไว้ดีมาก เหลือหนึ่งเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห ติดเลือดไหลไปลดเหลือหนึ่งเลยเมื่อกี้นะครับ โอ้โหหนักจริง damage เวอร์ไปนะครับโอเคจับได้นะครับ เอ็ม ยู ไอ ผมน่าจะต้องตีอีกสักหน่อยนะครับ อ่ะตรงนี้ต้องแปลงแล้วล่ะนะครับ เติมคีย์ด้วยนะฮะ เติมคีย์เติม damage นะฮะแล้วก็ rush ไปเลยตรงนี้เปลี่ยนฟิเซอร์ไม่ได้นะครับ ขออย่าเดาได้จุดเนี้ย ถ้าเดาได้นี่เรื่องใหญ่เลยทุกคน โอเครอดไป <laughs> คือแบบโอ้โหฟิเซอร์นี่คือตัวโคตรแบกนะทุกคนนะมันเป็นอันดับหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมันห่างจากอันดับสองอยู่พอสมควรเลยนะเป็นหนึ่งแบบ หนึ่งโดดนะทุกคน เวนละกดการ์ดเขียวไปแล้ว ไม่เป็นไรครับเขาลงโทษไม่ได้นะ โอเคโอเคยืนนิ่งเนาะไม่เผลอไม่เผลอ การ์ดเหลืองไปเลย เยี่ยมอ่ะเอาการ์ดฟ้าไปกินครับ ถึงตายไหมอ่ะ โอ้โหนิดเดียว มีการ์ดเขียวปะไม่มีหรอกไม่มีหรอกโอเคโชคดีไป คือถ้ามีการ์ดเขียวเมื่อกี้เสร็จนะ ไม่จำจำด้วยนะฮะก็ตามภาษา เอ็ม ยู ไอ เลยเนาะจะโดดทำไมใช่ไหม สวยมากยิงแบบนี้ตลอดจำได้แล้วนะฮะ โอเค ulti ไปเลยครับ โอเคเขาปล่อย เอ็ม ยู ไอ ตายแต่อย่างที่บอกฟิเซอร์ตัวสุดท้ายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน ไม่ง่าย เลือดเต็มด้วย เนี่ย เนี่ย ยิงไปเหอะทุกคนกดไปเหอะนะมันโดนอยู่แล้วไม่โดนเราก็ไม่เสียอะไรใช่ไหม ถ้าออกแบบมาได้ยังไงวะเนี่ย โอเค ตรงนี้ อ่าผมบล็อก damage ล้วนเลยแล้วกัน เพราะเขาต้องทำ damage แน่นอนทุกคน เรียบร้อยแล้วบล็อกหมดนี่รอดด้วยนะทุกคน เดดบีมีกันดิอ๋อไม่มีเว้ย สวยครับการ์ดเขียวไปเลย มาดู damage โอ้โห แรงอยู่นะ แรงอยู่นะนี่ขนาดผมลง equip เป็นค่อนข้างไปทางสายถึกล้วนนะทุกคน เด็ดมากเด็ดมาก เรียบร้อยครับอ่าตรงนี้เอาชัวร์ดีกว่านะครับ เน้น combo ไปจะเห็นว่าการ์ดแดงเนี่ยใช้แค่ cost แค่เก้าเท่านั้นทุกคนแบบใช้น้อยดีมากนะครับ
二度と悪さすんじゃねえぞ。
โอเคผมเอาแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วกันนะครับ ไซย่าแดงเหลืองฟ้านะครับ อ่า โอ้โหพอดีเดะมากๆตอนนี้ผมกดการ์ดฟ้าเขาทำท่าเหมือนจะกระโดดไงนะผมก็กะจะการ์ดฟ้าละ เล่นได้ดีครับเล่นได้ดีอ่าตรงนี้ โอ้โหมารัวเลยฮะแล้วดู damage ทุกคน โอ้โห ตายปะเนี่ยไม่ถึงหรอกมั้งเพราะ combo มาเยอะ โอเคครับ ต้องระวังต้องระวังเป็นพิเศษนะ โดนเริ่ม combo อีกนี่เจ๊งแน่นอนนะครับเพราะเขาตีแรงมาก โอ้โหอ่ะ สุดใจ เอ็ม ยู ไอ ไปครับ ตรงนี้เขาเปลี่ยนตัวไม่ได้เราไปได้เลยนะครับเหมือนมีกันเขาไปเชงอ่ะเนาะ โอเคเปลี่ยนได้เบาะเจาะอีกแล้วนะฮะ เดากันเก่งจังนะฮะ โอเคสวยครับ จะบอกว่า meta เนี้ยคนโหดๆเยอะมากนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็น meta World Tournament เนาะของรางวัลมันดีนะหลายๆคนก็มา คาดหวังของนู่นเนี่ยนู่นนี่นั่นกันนะฮะ แบบไอตั๋วเปิดตู้ แอล เอฟ การันตีนะทุกคนถึงแม้จะตัวจะเก่าๆก็เหอะไม่รู้อยากได้กัน แต่ก็นั่นแหละของฟรีใครๆก็อยากได้ใช่ไหม <laughs> จัดไปครับ rush ไปเลย แดงครับไป กับมาจินเบจิต้านะฮะ ส่วนใหญ่ดาวเหลืองอ่ะใช่ไหมโอ้โหดาวแดงเขาให้ คนนี้คนนี้เล่นดีเนี่ย อ่ะโดนเลย โอเค อืมแปลงไปเลยแล้วกันยังมีการ์ดอยู่ใบหนึ่งนะครับ จั่วเพิ่มด้วยนะฮะ ใช้การเหลืองไปเลยแล้วกัน โอ้โห เกิดอาการทันทีเลยนะ เกิดอาการทันทีเลยนะ โอเค จ้ะ อยู่ดีๆก็แหลกเนาะ อืม อ่า ยู ไอ ป่ะ ตรงนี้ไม่อยากกดเมนจริงๆกว้างๆนะทุกคน เฮ้ยทำไมเปลี่ยน โอ้ย แต่เขาผนึกเมนเราพอดีทุกคน ผมต้องระวังการ์ดเขียวนะ ผมคิดว่าเขามีแน่ สวยครับ ผมคิดว่าเขามีเขียวแน่ๆ ดังนั้นเขาต้องพยายามเข้าหาผมนะฮะ ตรงนี้ก็ bye bye ทำไมพยายามเข้าใกล้ขนาดนั้น <laughs> โอเค โอเค จัดไปครับ เคาน์เตอร์ไปก่อนเนาะ การ์ดเขียวนะในมือเขาอยากใช้แน่นอนนะครับ โอ้ไม่ทัน ตอนแรกก็ว่าชั่งใจว่าจะเขียวหรือจะกระโดดนะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรครับ กันก็ไปเชิงไป เอ็ม ยู ไอ สู้กันนะครับทุกคน ศึกมันจะเป็นหน้าตาประมาณนั้นแหละนะ ใครขยับก่อนแพ้อะไรเงี้ยเหรอ อ่ะ เอาไป การ์ดเขียว ไม่มี rush นะฮะ แล้วก็ อืม ผมมาติไปเลย ต่อให้เปลี่ยนตัวได้ก็ช่างนะฮะ มาเถอะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานๆมันก็เบาอยู่ดีนะครับ โอเค ก็ damage ดีนะ ได้ปะไม่ได้ overdrive โอเค แดง แดง ฟ้าไป เขาก็มีเลือดลดอยู่ อ้าว อันที่ฟ้าผิด โอ้โห เอา damage ล้วนเหมือนเดิม คนนี้คือพยายามเข้าใกล้มากทุกคน โอเค เอา เอ็ม ยู ไอ มาแทงไปก่อนครับ เหมือน drop เลยนะเมื่อกี้ <laughs> แต่แหลกใช่ไหม โอเค ผัดผัดกันแทงไปครับ กระจาย damage การ์ดเขียวนะ อ่ะ เอานี้ไปกินแล้วกัน อ๋อ โอเค แถบทันด้วย อย่าง อย่างที่ผมบอกคนนี้เก่งนะครับ โอเค จับได้ท่านี้อีกแล้วนะ อ่า ไคโอเคนไป เอาเรื่องการ cover change ต่อเฉยๆแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็ เออ จริงๆเอา เอ็ม ยู ไอ มากัก เออ มา มาตีก่อนเลยได้ เพราะเกรดตอนนี้เขาขึ้นช้ามากแล้วทุกคน มันรอบเขาเข้าไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วอะ มันจะเกรดมันจะเต็มยากแล้วนะ คือรอบหนึ่งรอบสองนี่คือเกรดแค่ตีโดนตีสามทีก็เต็มแล้วนะ โอเค เรียบร้อยไปไคโอเคน เคาน์เตอร์ไปก่อนครับ ตรงนี้เรายังมีเรื่องของการเติมเกจด้วย main ครับ สวยมากก็ จี จี แล้วล่ะนะครับ ยังมี over นั่นสินะ ทั้ง rush ทั้ง overdrive นะครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ คนที่ใช้แบบแบบนี้นะแต่ก็นั่นแหละก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วด้วยนะทุกคนไม่มีตัวเลือกแล้ว โอเค จัดการ์ดฟ้าไปเลยว่าแล้วว่าต้องเสี่ยงนะครับ ก็หวังว่าทุกคนสนุกกันนะครับ นี่ก็คือ สาม โกคูนะครับ รวมถึงได้เมื่อไหร่โชว์เคสเมื่อนั้นของนาเมโกคูด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ
おめえとはまたいつでも戦ってやる。